รายการสถานการณ์สดค่ะคุณกิติคะตอนนี้นะคะ มีใหญ่ใหญ่ช็อกโกแลตอร่อยค่ะ รสชาติอร่อยเหาะค่ะ
อุ้ยอุ้ยตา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 ยเอามันดิเอามันดิเอามันดิมันดิแกไม่รอดแน่
เออจะตายจะตายจะตาย
ไปไหนคะ
นางหุ่นช็อกโกแลต
ไปไหนคะไหนคะ
อืม
นี่แน่
ข้างหลังข้างหลัง
นี่ปาด
เออ
ปาดหวาย
เล่นหนีแล้วมาค่ะ
ล็อกให้ล็อกให้หนึ่งที
นี่ค่ะ
สวย ว้าทาดา
เออ
ตายแล้วอะ
ว้ามันขี่ผมแล้วคุณผู้ชม
บินไปหาโอ๊ะ
<laughs> ไม่หา
บินไปหาผัวนั่นแหละค่ะ
ตายหนึ่ง
เย้
คน
เอาดิเอาดิ
เก่งมาก
จะไปไหนแล้วจะไปไหน
พอ
ตายอย่างเดียวมันไม่สะใจมันต้องตายด้วยอันติ ดีด
นี่ค่ะ
แล้วก็หมูเด้งตายโอ้โห
เย้
ตอนน้องเตอร์ให้นันชักทองพี่เห็นไหมล่ะ
กู damage สองหมื่นหกไม่โชว์กูสักคำ